สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนลุยนะครับวันนี้ ที่เวลาที่เมืองไทยนะครับเป็นวันอังคารแล้วนะครับ วันอังคาร ที่สิบนะครับ คงจะเป็นประมาณสัก ตีห้านะครับ ส่วนที่ซานฟรานซิสโกก็ยังเป็นเวลา วันจันทร์นะครับตอนประมาณบ่ายสอง ผมยังอยู่ที่ต่างเมืองนะครับแล้วก็พอดีมีคอมพิวเตอร์ติดตัวมานะครับเห็นข่าว จากต่างประเทศนะครับแล้วก็มี พี่น้องร่วมอุดมการณ์บอกว่าดรช่วยแปลหน่อยนะครับ ก็ ช่วงว่างนะจากทำแล้วก็เห็นว่าบทความมันสั้นๆ ก็เลยอยากจะแปลให้พี่น้องได้รับทราบว่า กรณีของหมอหยองนั้นนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น ในสายตาต่างชาติเขามองอย่างไร นะครับในส่วนของพวกเราในวันนี้บทสรุปน่าจะชัดเจนแล้วกำลังครับ นะครับคงจะเห็นชัดเจนว่านี่คือการฆ่าตัดตอนอย่างแท้จริง นะครับ แล้วก็คนที่อ้างตัวเป็นผู้ลากเอ่อเป็นคนดีทั้งหลายนะครับ ที่สุดไล่ออกไปแล้วเนี่ยมันยิ่งกว่าอีเหนานะครับ ทำชั่วยิ่งกว่าคนอื่นแล้วก็จะต้องปกปิดกันนะครับ ไอ้คนที่มีอำนาจแล้วไม่ต้องการให้ตรวจสอบแล้วอ้างว่าตัวเองดีนั้นนะครับที่สุดแล้วมันก็จะเป็นอย่างที่เห็น หมอหยองก็คงเป็นนะครับ หนึ่งในนะคนที่เอาละทำความชั่วอ้างเจ้าหากินกับเจ้าโหนเจ้าเนี่ย นะครับแต่ความผิดของหมอหยองเนี่ยจะอย่างไรก็แล้วแต่ ถ้าตัดสินการตามคดีความแล้วมันก็ไม่น่าจะหนักหนาสาหัสอะไร นะครับ ก็อย่างมากก็เป็นเรื่องของ นะจะสิบห้าปีลดหย่อนอะไรก็แล้วแต่เพราะเป็นคนสนิทของฟ้าชาย แต่นี่นะครับ การที่หมอหยองนะทำมาหากิน กับชื่อเสียงของเจ้าเนี่ยนะครับ ซึ่งคนก็ทำกันเยอะนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะกำลังย่ามใจนะครับเห็นว่ามีโอกาส ก็ทำกันเต็มที่หน่อยอาจจะกินคำโตหน่อยอะไรหน่อยซึ่งผมก็พอจะเห็นนะครับว่าหมอหยองก็มีเขามีมีเขาว่านะจะเห็นโอกาสตรงนี้ก็เลยอ้างเรื่องความจงรักภักดีว่าปลายราชการเนี่ย นะ แย่แล้วต้องปกป้องไม่งั้นประเทศไทยจะแย่นะครับก็คงจะเข้าถึงนะครับ เอาจุดนี้เป็นจุดขายแล้วก็ที่สุดก็ความโลภก็นำเข้าสู่ไปสู่ทางตาย เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับความโลภของเขานั้นทำให้เขานั้นนะครับทำมาหากินร่วมกับคนหลายคนซึ่งเป็นคนมีอำนาจแล้วมีอำนาจอยู่กับร่วมกับคนที่มีอำนาจอยู่วันนี้ด้วยนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปถึงสาวไปถึงคนเหล่านั้นเขาก็ตัดตอนที่หมอหยองก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าพูดคำนี้มันคงไม่ผิดหรอกครับฟันธงได้เลย เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยไอ้คนที่เกี่ยวข้องที่เขาจับหูจับตาไว้นะครับก็ไม่ตายไปเหมือนกันสภาพที่เหมือนกัน แต่ถามว่าสิ่งเหล่านี้มันลอดหูลอดตานะครับคนต่างประเทศได้ไหมนะครับก็คงจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าโลกนี้ทุกวันนี้มันแคบเผด็จการก็คิดไม่ถึงครับหรือคิดถึงก็ต้องทำอย่างที่ทำ นะครับวันนี้ก็หลงตัวเองนักหนาไอ้พวกที่กินเงินเดือนพี่น้องประชาชนเนี่ยนะ นะครับ เอาละบาปกรรมมันก็จะต้องตามสนองคนเหล่านี้นะพี่น้องนะ อ่ะนะจดหมายที่เอ่อหนังสือที่จาก Straits Times ของสิงคโปร์เนี่ยเขาเขียนอย่างนี้นะครับ ผู้ต้องหานะครับรายที่สองที่ถูกจับในประเทศไทย ในกรณีของการ คดีการหมิ่น หมิ่นเจ้าเนี่ยนะครับตายในการควบคุมตัวของ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็เป็นรูปหมอหยองนะครับมียาติดมือมาด้วยนะ เห็นไหม ถามว่าจริงๆนะพี่น้อง มาอย่างนี้ต้องมียาอยู่ในมือไหมครับตั้งแต่วันจับตัวนะ จำเป็นไหมครับ ถ้าเอายามาจากบ้านเนี่ย ต้องใส่กระเป๋าสิครับทำไมต้องมาโชว์ ก่อนที่จะใส่นะ ใส่มือใส่ข้อมือทำไมต้องเอายาใส่ให้เห็น พี่น้องเห็นหรือยังครับ มันตั้งใจจะทำการไว้ บอกว่าสุขภาพไม่ดี พี่น้องเห็นไหมครับผิดปกตินะครับ แล้วใต้รูปเขาบอกว่า นะหมอคุณหมอหยองเนี่ยหมอสุริยันนะสุจริตพลวงศ์เนี่ย กำลังถูกนะพาตัวไปโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับ ระหว่างที่เขามาถึงที่ ศาลทหารที่กรุงเทพเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนตุลาคมนะครับ นะ ก็หลังจากถูกจับไม่กี่วันนะครับนี่เห็นไหม เอายามาโชว์ให้เห็นเลยนะครับ เนื้อข่าวครับเขาบอกงี้ว่า สำนักข่าวรอยเตอร์ที่กรุงเทพเนี่ยบอกว่า นะ ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งถูกจับ ว่ามีส่วนในกรณีการหมิ่นการสอบสวนเรื่องกรณีการหมิ่นเจ้าเป็นกรณีที่เป็นไฮโปรไฟล์เป็นคดีดังว่างั้นเถอะ ในประเทศไทยได้ตายลงแล้ว แล้วก็คนที่พูดคนที่บอกก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการยุติกระทรวงยุติธรรมนั่นเองเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมาคือเมื่อวาน นะครับ ก็เป็นรายที่สองผู้ต้องหารายที่สอง ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ตายอยู่ในนะครับ การจับกุมคุมขังของ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ นายนายชัยยันสุจริตพลวงศ์ซึ่งก็เป็นหมอดูชื่อดังแล้วก็เป็นผู้ที่มีส่วนช่วยงานของ มกุฎราชกุมารนะครับวชิราลงกรณ์เนี่ย ถูกพานำตัวเข้าโรงพยาบาลนะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเออเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา แล้วก็ตาย ด้วยสาเหตุ natural causes ตายด้วยเหตุธรรมชาติเป็นโรคนะครับเป็นโรคตายเมื่อวันเสาร์นะครับ ก็นั่นแหละกรมราชทัณฑ์พูดนะใน แถลงการ สุริยันเนี่ยนะตายเพราะว่านะ เลือดติดเชื้อนะครับ นี่ตามที่นะกรมราชทัณฑ์เป็นคนกล่าว นะครับเขาบอกว่าสุริยันเนี่ยถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าหมิ่นเจ้าซึ่งในประเทศไทยถือว่าเป็นสิ่งที่ นะครับ เป็นกฎหมายที่ นะ strict ที่สุดอะนะเข้มงวดที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ พร้อมกับอีกสองคนซึ่งมีส่วนร่วมใน การสมคบคิดกันร่วมทำการตรงนี้นะครับในการที่จะอ้างชื่อนะของฟ้าชายแล้วทำให้เกิดการเสื่อมเสียเสื่อมเสียเอาไปใช้ในทางที่เสื่อมเสียนะครับ กฎหมายหมิ่นเจ้าของประเทศไทยนั้นนะ ถ้าใครทำผิดก็อาจจะต้องติดคุกถึงสิบห้าปีสำหรับแต่ละนะกระทง <coughs> สำหรับทุกคนที่ ถูกนะตัดสินว่าได้ทำการหมิ่นกษัตริย์ราชินีนะครับองค์รัชทายาทหรือว่าผู้สำเร็จราชการนะครับ ก็จนกระทั่งมาถึงการจับตัวเนี่ยนะนายสุริยันเนี่ยก็ นะก่อนการจับตัวนะครับก็ได้เห็น นะเป็นที่เห็นกันบ่อยๆว่าได้ไปอยู่กับนะครับเจ้าหน้าที่ระดับสูง เขายังเป็นผู้นะผู้จัดหลักของ การปั่นเพื่อนะครับ <laughs> เพื่อแม่นะครับในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยฟ้าชายก็ได้มีส่วนร่วมด้วยนะครับในการที่จะนะครับ เชิดชูเกียรติของแม่ก็คือ ราชินีสิริกิติ์ ผู้ต้องหาอีกรายหนึ่งคือปรากรมวรุณประภาเนี่ยซึ่งก็เป็นตำรวจชื่อชื่อก้องนะครับ ตายนะครับในขณะที่อยู่ในการควบคุมตัวเมื่อเดือนที่แล้ว ตำรวจก็บอกว่าเขาแขวนคอตายใช้เสื้อเชิ้ตนะครับแต่ว่า นะครับปฏิเสธที่จะ ให้มีการพิสูจน์ศพชันสูตรศพ การสอบสวนนั่นนะครับซึ่ง ก็เป็นส่วนหนึ่งนะของ การ ตามล้างตามล่านะครับ ขบวนการที่หมิ่น นะหมิ่นเจ้านะครับซึ่งกระบวนการนี้การสอบสวนเนี่ยนะครับเริ่มต้นนะครับโดย ไอ้คณะคสช.นี่แหละไอ้เผด็จการทหารที่ปล้นอำนาจประชาชนไปนี่แหละนะครับ ซึ่งนะครับปล้นอำนาจเมื่อปีที่แล้ว ประยุทธ์จันทร์โอชานี่เขาบอกว่าเป็น ultra royalist นะเป็นไอ้จอมนะจอมคลั่งเจ้าเลยนะครับ เป็นนายกเนี่ย ก็ได้ประกาศว่า นะ จะต้องกำจัดไม่ให้มีการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ได้อีกนะครับ แต่ว่านะครับบางคนก็บอกว่าการตามล้างตามล่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ทำขึ้นมาเพื่อที่จะนะปูทางสำหรับการเปลี่ยนราชการ นะให้มันเรียบร้อยนั่นเอง เขาบอกว่ากษัตริย์ภูมิพลอายุแปดสิบเจ็ดปีตอนนี้เนี่ยนะก็เรียกว่า convalescing เนี่ยก็คือนะสุขภาพก็นะไปเพื่อจะไปพักฟื้นสุขภาพนะครับ ที่ โรงพยาบาลในกรุงเทพ หลังจากที่ถูกนะรักษามาโดยด็อกเตอร์ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องน้ำในสมองนะครับ <coughs> แล้วก็บอกต่อว่าสุขภาพที่ย่ำแย่ของพระองค์นั้นนะครับ ก็นำไปสู่ความไม่ ไปเพิ่มนะความที่ไม่มั่นใจทางการเมือง อที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตั้งแต่ สองพัน การรัฐประหารเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ มีนักวิเคราะห์ทางการเมืองคนหนึ่งซึ่งไม่เปิดเผยชื่อนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องอ่อนไหวแต่ก็บอกว่า อันนี้มันเป็นช่วงห้วงเวลาที่ละเอียดอ่อนมากนะครับ เปราะบางนะครับ ในประเทศไทย แล้วก็ เป็นส่วนหนึ่งของ เหตุผลที่ว่าทำไม รัฐไอ้ไอ้ทหารนั้นถึงเข้ามามีอำนาจก็คือ เพื่อที่จะ ให้แน่ใจว่าการเปลี่ยน ราชการนั้นเป็นไปโดยราบรื่นนะครับ เมื่อจำเป็นต้องเกิดขึ้น ก็มายึดอำนาจเพื่อจะ รองรับว่าถ้าจะต้องเปลี่ยนราชการนี้ก็ไม่มีอะไรที่มันผิดปกติขึ้นมานะครับ นะเขาว่างั้นนะ เพื่อให้แน่ใจว่ากษัตริย์ยังอยู่ว่างั้นเถอะไม่มีใครนะโหมสร้างกระแสแล้วก็บอกไม่เอาเจ้าไม่เอาอะไรแล้วก็อะไรเงี้ยครับก็คงเป็นความกลัวของคนชั้นนั้นนะครับแต่จริงก็คงเป็นแค่เหตุผลหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เจตจำนงในการที่จะรักษาอำนาจขององค์คณะทั้งระบอบนั้นมันก็คงเป็นเหตุผลใหญ่ด้วยนะครับ เขาบอกว่าความวิตกกังวลนะครับ ต่อเรื่องการครองราชย์การเปลี่ยนราชการเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ นะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาตลอดในสังคมไทยเป็นเป็นพื้นฉากฉากพื้นนะครับฉากหลังของ นะครับ วิกฤตการเมืองในประเทศที่ยืดยาวมาเป็นสิบ นะสิบ สิบปีแล้วเนี่ย นะครับ แล้วก็จดหมายกฎหมายหมิ่นเนี่ย มาตราหนึ่งหนึ่งสองนั่นแหละนะครับ ก็ นะเป็นการ ป้องกันไม่ให้มีการพูดคุย นะ กันเกี่ยวกับเรื่องการจะเปลี่ยนราชการ เกิดว่าอภิปรายไปปุ๊บแล้วก็มีคนบอกว่าไม่เอาดีไหมนะจะเอาพี่จะเอาน้องนะหรือว่าไม่ต้องเอาเลยอะไรเงี้ยนะครับ นะก็เปิดปากไม่ได้นะครับ เอ่อ National Police Chief ก็คือเอ่อนะครับผู้ว่าเขาเรียกอะไรนะผบตรนะครับ จักรทิพย์ นะชัยจินดาบอกว่าตำรวจนั้นก็ รอที่จะ ออกหมายจับเพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารอีกหลายคน นะครับซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีความที่มีการ สอบสวนกันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่านะการวิเคราะห์ข่าวนั้นเขาตีไปที่ประเด็นว่าเรื่องของหมอหยองนะ มันก็เกี่ยวโยงกับเรื่อง ที่ทหารอยู่ในอำนาจแล้วก็นะครับ เอ่อเขาพูดไม่ชัดนะแต่ว่าก็โยงไปว่าหมอหยองเคยรับใช้ฟ้าชายอยู่นะครับ แต่ว่าเมื่อค้นพบว่า นะได้อ้างชื่อไปหากินเนี่ย ก็เลยต้องมีการจับนะแล้วก็ทหารคสชนี่เป็นคนจับ แต่สิ่งที่เขาลงไปไม่ลึกเท่านะสื่อต่างชาติวันนี้มันไม่ทันพวกเราหรอกนะครับ สิ่งที่เขานะครับวิเคราะห์ได้ไม่ครบก็คือว่าไอ้คนที่ถูก นะ มีสิทธิ์ถูกพาดพิงถึงนั่นรายชื่อที่ออกมาว่าจะมีอีกยี่สิบนายอะไรทั้งหลายนั่นนะครับ นะ ก็ปรากฏว่าสืบดูรายชื่อเท่าที่หายไปนั่นก็คือพวกที่ร่วมไม้ร่วมมือกับคสช.นะครับ ร่วมกับทหารที่อยู่ในอำนาจนะครับตั้งแต่การรัฐประหารปีสี่เก้ามาเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งในช่วงหลังปีห้าสองเป็นต้นมานะครับก็นายทหารกลุ่มนี้แหละที่ต่อท่ออำนาจกันมาสืบทอดอำนาจกันมาแล้วก็ยังรักษาอำนาจ นะครับเป็นกลุ่มคนที่มีส่วนร่วมในการนะครับทำมาหากินตรงนี้ด้วยนะครับ <laughs> นะเพราะนั้นก็ในเมื่อนะจะเชือด หยองเนี่ย แต่ปรากฏว่าหยองนั้นกำความลับไปเยอะเนี่ยนะครับไอ้คนที่ นะ จะต้องถูกเปิดเผยปรากฏว่าเป็นก๊กเดียวแก๊งเดียวกับไอ้พวกคนดีที่อ้างตัวว่าเหนื่อยมาเพื่อชาตินะมาทำงานเพื่อชาติวันนี้ซะด้วยนะครับ เพราะนั้นมันก็รู้จักกันหมดทั้งนั้นทำงานฆ่าประชาชนด้วยกันมาก็มีนะครับ เพราะนั้นงานนี้ก็จำเป็นจะต้อง นะถ้าอยู่ก็ตายครับ ต้องปิดปากลูกเดียวใครจะปากโป้งได้นะครับ แล้วผมคิดว่าคนที่ตัดสินใจฆ่าตัวตายนั้นมันคงไม่ง่ายหรอกพวกนี้มันผมว่านะครับแม้กระทั่งปลากรมเนี่ยไม่ได้ฆ่าตัวตายหรอกครับ คนที่มัน <coughs> มักใหญ่ใฝ่สูง หวังอำนาจและผลประโยชน์มากขนาดนั้นเนี่ย มันรักตัวมันมากเกินไปที่จะฆ่าตัวตายง่ายๆพี่น้อง ถูกทำให้ตายครับผมฟันธง หมอหยองก็เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยข่าวเรื่องของหมอหยองเนี่ยนะครับ มันมีออกมาแล้วนะครับ จริงๆผมก็ได้ระแคะระคายข่าวแล้วว่าตั้งแต่วันถูกจับหลังถูกจับสองวันเนี่ย นะครับก็มีนายทหารใหญ่ นะครับส่งข่าวเรียบร้อยว่าหยองนั้นมันตายแล้วนะครับ โดนซ้อมตั้งแต่ถูกจับเข้าไปแล้วก็นะ ตาย นะ แต่ทีนี้เนี่ยข่าวจะออกมาอย่างไรเนี่ยก็ก็ต้องคอยดูต่อไป ก็ต้องรอจังหวะถ้าเกิดตายถี่กันมากเกินไปแค่จับแป๊บเดียวเนี่ยปลากรมตายก่อนหน้านั้นก็มีนายทหารใหญ่ตายนะครับ แล้วหมอหยองมาตายทันทีเนี่ยมันก็จะแย่นะครับแล้ววันนี้ไอ้ชะตากรรมของ อาร์ตนะครับนี่ก็ต้องจับตาดูอีกนะครับเพราะอาร์ตนี่ธรรมดาที่ไหนนะครับหมอหยองรู้อะไรเนี่ยอาร์ตก็ยิ่งรู้ดีไม่ดีอาร์ตนี่เป็นตัวไปพูดนะครับไปเดินเกมให้ สนุกแล้วครับประเทศไทยนะครับนี่แหละคนชั่วเมื่อทำชั่วผลชั่วมันก็เรียกว่านะครับเหมือนกับ นะเขวี้ยงงูไม่พ้นคอนะครับ วัวพันหลัก เราก็จะได้รู้ได้เห็นว่าไอ้พวกที่มันอ้างตัวว่าเป็นคนดีนักคนดีหนานั่นแหละพี่น้อง ครับโดยเฉพาะอ้างเจ้าด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับเนี่ย แวดวงที่มีอำนาจที่มันป่าเถื่อนอำนาจที่มันเกินมนุษย์มนานั่นแหละ มันถูกเอามาใช้ประโยชน์นะครับ แล้วคนที่เห็นแก่ได้นะครับ เมื่อทำพลาดไปแล้วชะตากรรมมันก็เป็นอย่างนี้ หมอหยองเนี่ยผมดูประวัติดูอะไรมาแล้วเนี่ยนะครับจริงๆตั้งแต่ปีสองเจ็ดนะสมัยผมยังเรียนหนังสือเข้ามหาลัยเนี่ยหมอหยองก็มีชื่อดังแล้วนะ แล้วก็การดูหมอต่างๆเขาก็ดูใช้เงินห้าร้อยเนี่ยบอกไม่โลภหรอกนะก็ดูแล้วก็ไม่มีการลัดคิวอ่ะคือหมอหยองนี่ค่อนข้างจะเชื่อมั่นในตัวเองว่าเป็นคนดีมีมีคุณธรรมและก็ช่วยเหลือคนอื่นนะครับมองภาพตัวเองอย่างนั้น แต่ว่ามนุษย์เราเนี่ยนะไอ้ความโลภมันไม่เข้าใครเอาใครหรอกยิ่งมีโอกาสนะก็ยิ่งได้ ยิ่งทำงานรับใช้นะครับ นะก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองก็น่าจะได้มั่งนะนะครับ แต่ว่าลืมไปว่าไอ้คนที่มันได้นะคนที่มันรู้ว่าใครได้เราตัวเองได้นั่นนะมันมีเขาก็เก็บความลับเอาไว้แล้วลักษณะที่กินหัวกินหางกับเจ้าเนี่ยนะนิดหน่อยไม่ได้หรอกครับไม่ได้ถ้าคนมันจะเอาเรื่องกันเนี่ย นะครับมันโดนหมดล่ะ หมอหยองก็เป็นเหยื่อทางการเมืองตรงนี้นะครับใครไม่รู้จะเล่นประยุทธ์นะครับ นะผมมองงานนี้ไม่ธรรมดาหรอก ตีหยองมันต้องกระทบถึงคสชนะครับกระทบถึงประยุทธ์เพราะเขารู้ว่าใครมั่งที่มันอยู่ในแวดวงเนี้ย แล้ววันนี้การกำจัดนะครับขุนพลของแต่ละฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งนะเขาทำ นะครับพวกนี้มันก็แย่งกันเป็นใหญ่อยู่ทั้งนั้น นะไอ้ที่ว่าไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนนะนะครับจริงๆแล้วมันตรงข้ามหมดโดยเฉพาะในกองทัพแบบไทยๆนะครับซึ่งผู้นำที่จะขึ้นมาอยู่เป็นผู้นำได้ไม่ใช่ชายชาติทหาร นะครับแต่เป็นพวกเลียกระโปรงเป็นพวกที่ยัดเส้นยัดสายเลียคนเก่งเข้าถูกทางมากกว่านายทหารซึ่งมีจิตใจเป็นรั้วของชาติเป็นสุภาพบุรุษอย่างแท้จริงซึ่งมีอยู่เต็มกองทัพนะครับ วันนี้ต้องสร้างกองทัพต้องปฏิวัติกันใหม่ครับ ให้ทหารที่ดีมีความสามารถได้แข่งกันได้ทำงานได้แข่งกันเป็นนักประชาธิปไตยแข่งกันพัฒนากองทัพให้มีเกียรติมีศักดิ์มีศรีนะครับกู้ภาพลักษณ์ของกองทัพนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับท่านธีรชัยที่อยู่ในอำนาจก็ไม่ว่าจะเป็นยังไงนะท่านเห็นนะครับโอกาสที่ดีเนี่ยนะครับก็ก็ควรจะได้ นะครับมาจัดการทางกองทัพเถิดนะครับถ้าไม่ดึงออกไปนะครับผมว่าพี่น้องทหารหารนะครับกองทัพตกต่ำไปเรื่อยๆ ก็ดีเหมือนกันครับเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับบางคนก็บอกว่า นะเวลามันคล้ายๆบูมแมลงกรรมมนุษย์เราเนี่ย ทำคนอื่นมากๆนะครับ แล้วตัวเองนั้นนะครับไม่ใช่ว่าหนีพ้น นะวงจรของกรรมนะครับกฎแห่งกรรมมันก็ไหลย้อนมา ขว้างไปให้ไกลเท่าไหร่ยิ่งกลับมาเร็วนะครับนะเอาเอาเพลงของพี่เบิร์ดมาด้วยเลยก็เนี่ยครับแปลอย่างนี้นะครับขอบคุณที่แนะนำมานะครับ ก็แปลสั้นๆอย่างนี้ง่ายๆอย่างนี้นะพี่น้องนะ แต่ว่าอะไรลึกๆนะครับจริงๆแล้วนะครับพี่น้องไทยเรานั้นน่าจะอ่านได้มากกว่า นะนักเขียนต่างชาตินะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ให้รู้ว่าต่างชาติเขามองเหตุการณ์นี้อยู่แล้วเขาก็รู้ว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลเพียงแต่ว่าการวิเคราะห์นะครับของนักข่าวต่างชาตินั้นก็คงจะได้เท่าที่ได้ครับ คนไทยเราวันนี้รู้เท่าทันไอ้พวกนี้แล้วยังไงมันก็ปิดไม่พ้นและผมเชื่อว่าเราจะได้อ่านบทความ ดีๆอย่างนี้อีกแต่เป้าหนึ่งที่เราเห็นก็คือเมื่อเกี่ยวกับเรื่องอำนาจของเจ้าแล้วนะครับอะไรที่คาดไม่ถึง นะครับ มันกลายเป็นเข็มขัดสั้นเสมอนะครับ ได้เสมอนะครับ นี่ นะครับอะไรที่เราคิดไม่คิดว่ามันจะเกิดได้มันจะเลวร้ายได้ขนาดนี้หรือว่าทำกันแบบโจงครึ่มอย่างนี้มันก็เกิดขึ้น แล้วคนที่นะครับอยู่ใน อำนาจเนี่ย การที่จะสละนะครับชีวิตของไอ้เด็กบ้านนอกซึ่งนะครับเรียกว่าเป็นคางคกขึ้นวอนะนะพอได้โอกาสมีโอกาสแล้วก็คิดว่าจะทำได้นะครับถึงขนาดว่าเป็นคนรับใช้ใกล้ชิด เรียกว่าเขาเรียกอะไรนะ สนองพระโอษฐ์ของนะของฟ้าชายเนี่ยนะ ที่สุดถึงเวลาที่เขาจะจัดการมา ก็ไม่มีอะไรเพราะตัวเองไม่ได้มีอำนาจบารมีอะไรมากกว่าอย่างที่ตัวเองคิดไอ้ภาพลักษณ์ที่ตัวเองนะครับไป นะไปเลิศเลออยู่ในแวดวงของผู้ดีเหล่านี้มันไม่มีใครรักเขาจริงหรอก หมอหยองอาจจะจริงใจอาจจะนะครับ ช่วยเหลือคนมีน้ำใจแล้วก็จงรักภักดีอย่างที่เราเห็นนะ แต่ลืมไปว่านะครับสิ่งที่เขาไปอยู่นั้นคือดงของเสือสิงห์กระทิงแรดและปีศาจร้ายทั้งนั้น ไม่ใช่เทพาอารักษ์ที่เขามุ่งหวัง นะครับคิดจะปกป้องสถาบันกษัตริย์ที่สุดแล้วนะครับลืมดูดวงตัวเองว่าตัวเองนั้นนะครับเงาหัวไม่มี ก็เป็นเรื่องน่าสยดสยองนะครับ คุยกับแฟนบอกว่าในการตายโดยการถูกซ้อมเนี่ยนะ ถ้าถึงขนาดว่าให้มีการ อักเสบอยู่ข้างในติดเชื้ออยู่ข้างในเนี่ยตายอย่างทรมานมาก นะครับก็สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนะครับผมเองก็ นึกถึงเด็กบ้านนอกคนหนึ่งต่อสู้ดิ้นรนแล้วก็อยู่ในกระแสสูงอะไรมานะครับแต่ว่านะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยหมอหยองก็น่าจะเป็น เป็นคนที่มีความต้องการนะครับ ทางชื่อเสียงที่คนที่มันขาดนะพอมันมีปุ๊บมันก็อยากจะมีต่อ นะครับสอนคนอื่นได้ปากพ่นธรรมะได้อะไรได้แต่ที่สุดแล้วเนี่ยมนุษย์เราในตัวที่สำคัญที่สุดคือความโลภนะพี่น้องนะความอยากได้อยากเป็นอยากมีมันไม่รู้จักพอ นะครับที่สุดมันก็จะมาทำร้ายตัวเราเองโดยเฉพาะยิ่งนะครับอยู่ในแวดวงสังคมซึ่ง นะมันหามาตรฐานอะไรไม่ได้แล้วไม่มีคุณธรรมอย่างที่อ้างกันนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นแล้วเศร้านะครับแต่ว่าก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนะครับ เอาละครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะพี่น้องนะครับสวัสดีครับ